ตุ๊กแกก็หน้าใส่ชนตุ๊กแกก็ ตุ๊กแกเกาะหน้าใส่ชน ได้ไงหูแดงจริงๆด้วย
นางฟ้ากำลังเอาหัวใจของนางฟ้า ใส่ลงไปในหัวใจของสายชล เราจะได้มีหัวใจดวงเดียวกันไง
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็หอมใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทาง
สายตาแบบนี้กับผู้ชายคนไหนอีกนะ เพราะว่ามัน คือ
ยิ้มแบบนี้ให้พี่อาทิตย์คนเดียวได้ใช่ไหมคะ
โอ้โห
ผมว่าป้าแจ๋วนี่ฟินสุดแล้วครับ
ซับเลือดกำเดาเลย
ครับ
เข้าใจไหมว่าเอาผ้าที่ซับปากผู้ชายมาซับปากผู้หญิงอีกทีมันหมายความว่าอะไร
ก็นับตั้งแต่วันนี้ วินาทีนี้เป็นต้นไป จี๊ด จะเป็นรักเดียว และรักสุดท้ายของไฟ เป็นทั้งแก้วตา และดวงใจของนายคณีคนนี้ คนเดียว และ ตลอดไป และตลอดไป และตลอดไป และตลอดไป
ไม่ต้องตะโกนเข้าใจแล้วรู้แล้ว
มือปิดเนี่ยนะไม่หยุดพูดหรอก ต้องปากปิดปากถึงยอมหยุด
บ้า บ้าเหรอ
โอเคครับ โอเคครับ
ท้อยๆอย่างนี้มาแล้วก็แบบเอาหน้าผากแตะกันอย่างนี้ คือพี่เนี่ย พี่ทนอยู่คนเดียวต่อไปไม่ไหวแล้วไง มาอยู่กับพี่นะน้องวี
พี่อาทิตย์
แต่งงานกับพี่นะทวี นับตั้งแต่วันนี้ วินาทีนี้ จี๊ด จะเป็นรักเดียว และรักสุดท้ายของไฟ เป็นทั้งแก้วตาและดวงใจของนายอัคนีคนนี้คนเดียว ตลอดไป และตลอดไป และตลอดไป
ไม่ต้องตะโกน ได้ยินแล้วเข้าใจแล้ว
เอามือปิดเนี่ยไม่หยุดพูดหรอก ต้องปากปิดปากถึงจะหยุดพูด
จะบ้าเหรอจะบ้าเหรอ